สวัสดีค่ะ ร้านเสริมสวยรัชนีกร ซาลอนนะคะ ตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานซาบีน่ายโสธรนะคะ หรือจะไปติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะ น้องรัตน์ ซาแนล ไปติดตามด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้มากินส้มตำด้วยกันนะคะ มากินส้มตำ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะฝาก แล้วกินเสร็จแล้วจะฝากโปรด้วยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ อร่อยมาก มากินด้วยกันเด้อ ก็ ฝากโปรด้วยนะคะ ร้านเสริมสวยรัชนีกร ซาลอนนะคะ ตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานซาบีน่ายโสธรนะคะ ยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่ม ราคาปกติไม่เกิน 2,000 นะคะ ราคาปกติไม่เกิน 2,000 นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 799 เท่านั้นนะคะ 799 เท่านั้นนะคะ ทำสีผม เปลี่ยนสีผม ปิดผมหงอก และทำไฮไลท์ผมนะคะ ราคาปกติไม่เกิน 1,500 นะคะ ราคาปกติไม่เกิน 1,500 นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 599 เท่านั้นนะคะ 599 เท่านั้นนะคะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ หมดเขต ฟังดีๆนะคะ โปรถึงวันที่ 25 ไม่ใช่ ถึงวันที่ เริ่มตั้งแต่ ง่ายๆซะ จะว่าพูดง่ายๆเลยว่าวันเริ่มวันที่นะคะ เริ่มวันที่ 25 ถึงวันที่ 10 นะคะ 2565 นะคะ 2565 นะคะ หมดเขต 2565 นะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ ร้านเสริมสวยรัชนีกร ซาลอนนะคะ ตั้งอยู่ที่ข้างโรงงานซาบีน่ายโสธรนะคะ ยืดผมถาวร ยืดวอลลุ่ม ราคาปกติไม่เกิน 2,000 นะคะ ราคาปกติไม่เกิน 2,000 นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 799 เท่านั้นนะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 799 เท่านั้นนะคะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ ทำสีผมเปลี่ยนสีผมปิดผมหงอกและทำไฮไลท์ผมนะคะ ราคาปกติไม่เกิน 1,500 นะคะ ราคาปกติไม่เกิน 1,500 นะคะ ณ ตอนนี้ราคาลดเหลือ 599 เท่านั้นนะคะ 599 เท่านั้นนะคะ ผมยาวเท่าไหร่ทำได้หมดนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 10 เท่านั้นนะคะ 2565 นะคะ 2565 นะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ พบเจอกันใหม่นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย